สวัสดีครับวิดีโอตัวนี้ผมจะมาสอนการดาวน์โหลด TraceParts นะครับของโปรแกรม progeCAD นะครับอย่างแรกเลยฮะให้เราไปกดคำว่า Insert ได้เลยนะครับตรง Ribbon ตัวนี้นะครับเสร็จแล้วนะครับให้เรากด iCAD Library Box นะครับกดคลิกได้เลยนะครับเสร็จแล้วนะครับมันจะมีคำว่า TraceParts อยู่ตัวนี้นะครับ ให้คลิกได้เลยนะครับ TraceParts นะครับคลิกแล้วเนี่ยจะเป็นเว็บไซต์หนึ่งนะครับตัวนี้สามารถสมัครฟรีนะครับและดาวน์โหลดฟรีอีกด้วยนะครับตัวนี้เขาจะมา ควบคู่กับโปรแกรม progeCAD เลยนะครับอย่างแรกเลยฮะเราสมัครนะครับ Register ตรงนี้ได้เลยนะครับผมสมัครก่อนนะครับอันนี้ผมสมัครไว้แล้วนะครับเราสามารถกรอกทุกอย่างตามที่เครื่องหมายดอกจันได้เลยนะครับตัวนี้นะครับ อันนี้ผมขออนุญาต sign in เข้าไปเลยนะครับ เพราะผมมี สมัครไว้แล้วนะครับผมก็ sign in เลยนะครับ ผม sign in เข้ามาแล้วนะครับ แล้วมาดูกันก่อนครับว่ามาดูด้านล่างนิดนึงนะครับมันจะมีหมวดหมู่ให้เราเลือกด้วยนะครับอย่างเช่น Manufacturing นะครับหรือว่า Electrical นะครับ หรือว่า Civil Engineering ก็มีนะครับ ผมขออนุญาต search ก่อนนะครับเราสามารถ search อะไรก็ได้นะครับ ที่เราต้องการใช้เนาะ ผมก็จะ search คำว่า wow แล้วกันนะครับตัวนี้ search เลยนะครับ เสร็จปุ๊บเนี่ยมันก็จะมีแบบนี้เยอะเลยนะครับเราสามารถเลือกดูได้เนาะ ผมขออนุญาตเพิ่มอีกนิดนึงแล้วกันนะครับเป็น PVC นะครับ เอาแบบนี้แล้วกันเนาะนะครับ ผมก็จะเลือกสักอันนึงนะครับผมเลือกตัวนี้แล้วกันนะครับ วาวตัวนี้นะครับสังเกตพอเราเปิดเข้ามาแล้วนะครับหรือว่าเราเลือกแล้วนะครับ สังเกตตรงนี้ฮะเราสามารถหมุนชิ้นงานดูได้นะครับ หรือจะเป็นรูปถ่ายก็มีนะครับแบบนี้นะครับ เลื่อนลงมานิดนึงนะครับเราสามารถเลือกได้เลยว่าเราต้องการเท่าไหร่นะครับ เอาผมต้องการ สักเท่าไหร่ดีนะครับเอาตัวนี้แล้วกันเนาะ ตัวแรกเลยนะครับ เสร็จแล้วเราเลือกแล้วเสร็จแล้วเนี่ยเราจะทำการดาวน์โหลดนะครับ ให้ไปดูตรงนี้ก่อนนะครับเราสามารถเลือกไฟล์เซฟได้นะครับนี่มีหมดเลยนะครับก็ลองเลือกดูนะครับ ผมก็จะเลือกเป็น DWG แบบ 3D แล้วกันนะครับเสร็จแล้วกดดาวน์โหลดได้เลยนะครับ เสร็จแล้ว หน้า pop up ด้านขวามือจะเด้งขึ้นมานะครับเราก็สามารถกดดาวน์โหลดอีกครั้งหนึ่งผมก็กดคลิกเลยนะครับ Open Download Folder นะครับ เสร็จแล้วทำการเลือกไฟล์นะครับ เราต้องแตกไฟล์ก่อนนะครับ อันนี้ผมแตกไฟล์ไว้แล้วเนาะ คลิกขวาได้เลยนะครับ แล้วก็ extract all ได้เลยนะครับอันนี้ผมแตกไปแล้วนะครับ ผมก็จะคลิก double click เลยนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยเราก็ลากเข้ามาเลยนะครับ ผมเข้ามาลากเข้ามาใน progeCAD ของผมนะครับ แบบนี้เลยนะครับ ผมก็กด Shift เมาส์กลางหมุนนิดนึงนะครับ แบบนี้เลยนะครับ หรือเราจะปรับ visual ก็ได้นะครับ 2D wireframe นะครับ เป็น realistic ละกันนะครับ นี่แบบนี้เลยนะครับ ว่าเป็น isometric นิดนึงนะครับ นี่แบบนี้เลยนะครับ จะเป็นวาล์วแบบนี้นะครับ วิดีโอตัวนี้ก็จะเป็นการดาวน์โหลด TraceParts นะครับของโปรแกรม progeCAD นะครับผม สวัสดีครับ